สวัสดีครับ วันนี้ผมพา มาดูขนุนนะฮะอายุ 2 ปีนะ ที่สวนพันไม้ชนทิชานะครับ ก็ การปลูกของผมเนี่ยผม เป็นเกษตรวันหยุดนะผมยังไม่เน้น เรื่องของผลผลิตนะครับ เพราะว่า เราไม่มีเวลาดูแลเขาได้ ทุกวันนะครับ หรือว่า 2-3 วันครั้งอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ 7 วันครั้งหนึ่งเนี้ย มันก็ การจัดการอะไรมันก็ยัง ไม่สะอาดสะอ้านหรือไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ผมตอนเนี้ยขนุนมันออกลูกครับเพื่อนๆผมอะคงจะไว้แค่ลูกเดียวหรือว่า2ลูกนี่แหละ ทีเนี้ยผมยังไม่รู้ว่า จะตัดลูกไหนออกดีนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความรู้นะครับ ก็ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ด้วยนะครับ ว่า จะเอาไว้ ลูกไหนดีนะครับ อย่างลูกเนี้ยมันเบี้ยวเนาะ แต่ที่สำคัญเนี่ยผมยืนเนี่ยกลิ่นหอม ของละมุดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเห็นว่าผงขาวๆนี่มันคืออะไรนะครับ ผมโรยด้วยไดโน โดโลไมต์เนี่ยนะครับ ผมนะครับ ของอันเนี้ยนะฮะ นะครับ ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะฮะ ผมโรยอย่างเงี้ยเพราะว่าแมลงมันมากัดกินใบเนาะ ถามว่าโรยแล้วมันได้ผลจริงๆนะเพื่อนผมลองจากต้นฟิกทางนู้นอะ หรือหลายๆอย่างครับมะเขืออะไรพวกเนี้ย โรยมันไม่ได้ฆ่านะ พอแมลงมากินปุ๊บเนี่ยมันเหมือนพอมันเคี้ยวไปปุ๊บแล้วผงปูนมันเข้าไปในปากมันอะ มันก็กินไม่สะดวกใช่ไหมเพื่อนมันก็ไม่กินต่อไงครับ ได้ผลมากๆเลยนะครับ ส่วนลูกนี้เองก็เหมือนแบบก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพื่อนเพื่อนดู นะฮะ ไม่สมบูรณ์ทุกลูกมีลูกเนี้ยสมบูรณ์แต่ว่า งวงมันเป็นสีดำๆเงี้ยผมไม่รู้ว่า เอาไว้มันแล้วมันจะติดหรือเปล่าเงี้ยเพื่อนมีความรู้ช่วยบอกหน่อยครับผมไม่รู้จะเอาไว้ลูกไหนนะครับ เพื่อนนะฮะ เพื่อนมีประสบการณ์ก็แบ่งปันให้ด้วยนะครับ ผม นะด้านล่างเป็นเงาะนะผมก็ปลูกคู่กันเลยห่างกันศอกเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวพอเงาะโตปุ๊บผมจะตัดออกครึ่งหนึ่งก็จะได้ละมุดครึ่งหนึ่งเงาะครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ได้กินทั้งสองอย่างนะผมไม่ได้เน้นผลผลิตนะบอกก่อนเหลือก็แบ่งปันนะครับ ให้เพื่อนๆนะฮะแล้วก็ ถ้ามันมากจริงก็ขายแต่มันคงไม่มากครับ เพราะว่าที่ผมไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับ ก็ วางแผนเอาไว้ว่าอีก10ปี20ปีข้างหน้านะครับ พอเรา ทำไม่ไหวแล้วอะละมุดมันก็จะเลี้ยงเรา นะครับ ส่วนไอ้ลูกออกใหม่ๆอย่างเงี้ยครับไอ้ลูกเล็กๆลูกสาบเนี่ย ผมก็เด็ดทิ้งนะฮะอันนี้เป็นความรู้เบสิกเนาะ ผมก็พอจะรู้แล้ว จริงๆมันก็ไม่น่าจะควรเอาไว้ เกิน1ลูก2ลูกหรือเปล่าใช่ไหมครับเพื่อนนะฮะ เพราะต้นเขายังเล็กอยู่นะครับเพื่อน ฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เป็นเพื่อนกันไปนะครับผมว่าเอ๊ะ แล้วละมุดแดงขนุนผมพูดผิดขนุนแดงสุริยาจะได้กินหรือเปล่านะครับอายุ2 ปีนะฮะ จะเด็ดลูกนี้ดีไหม หรือจะเด็ดลูกนี้ดี หรือจะเด็ดลูกนี้ทิ้งดี นะครับ แล้วจะเอาไว้ลูกหรือ2ลูกดีครับเพื่อน ฝากเพื่อนๆช่วยแนะนำด้วยนะครับได้เข้ามาดูแล้วนะฮะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อน เพื่อ มาดูการเปลี่ยนแปลงของ ละมุดแดงสุริยานะครับว่า จะรอดไหมจะได้กินไหม นะครับต้องบอกก่อนนะครับผมมารดน้ำเนี่ย7 วันครั้งนะครับจริงๆจริงๆจากผมที่ผมดูจากต้นไม้เนี่ยมันควรจะรด3 วันครั้งกำลังดีนะครับหลังจากมันออกผลผลิตแล้วเนี่ยจริงๆมันควรจะได้ทุกวันด้วยซ้ำ นะครับมันก็เลยไม่รู้จะติดหรือเปล่า นะฮะ ก็พยายามคุมโคนให้หนาๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ฟางเดี๋ยวก็เอาหญ้าอะไรพวกนี้ไปคุมอีกนะครับผม นะฮะ ผมไม่เน้นเผานะแต่วันนั้นผมจ้างเขามาตัดหญ้า เขาก็ เหมือนทำเกินให้อ่ะ มาเผาผมช่วงเนี้ยจริงๆกะให้ตัดหญ้าผมก็จะเอาหญ้าเนี่ยมาคุมตามโคนนะ ก็มาเผาผมทั้งหมดเลย ก็ไม่รู้จะพูดกับเขายังไงเนาะเขาทำไปแล้วอ่ะ นะฮะ นะครับเพื่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนครับ นะครับ ต่อไปผมก็จะแบ่งปันพวกพันไม้กิ่งไม้พวกนี้แหละครับผมเพื่อน นะฮะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็ ทักทายครับมาขอแบ่งปันกันได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีหรอกเพราะว่า ยังไม่มีกิ่งเพราะว่ามันยังไม่โตเนาะ ยังไม่โตที่พอจะขยายให้นะครับผมมันก็สวนผมก็จะมีเกือบทุกอย่างนะครับผม มี เกือบทุกผลไม้เลยดีกว่านะครับ แต่ก็มีไม่เยอะมีอย่างละต้น2ต้นเองนะครับผม งั้นคลิปนี้ผมขอ จากไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ